สบายดี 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 บ๊ายบาย
โดยกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง อันนี้สิเป็นเถียงก็สิลงไปขนเอาข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามแหน่เด้อ โอ้โห รถข้อยก็สิตำประตูพี่น้องเอ้ย ก็สิออกยากแหน่เพราะว่ามันแคบพี่น้องเอ้ย จ้อกับ อ่า ประตูเถียงอ้อมแหน่ ก็ฟ้าวๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิลงไปเอาข้าวน้องมินตาเพิ่นก็แล่นนำก้นอยู่เดะ แต่เพิ่นบ่ขี่รถพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปคุณเข้า
<laughs> มินตาก็วิ่งตามตูดรถพี่น้องเอ้ย ส่วงรถเลยทีนี้ ถือว่าสุดยอด เก่งอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นย้านคายเดะ เพิ่นบ่เคย อ่า เพิ่นเลยบ่ขี่ เอื้อยเพิ่นว่าย้านคายว่าซั้น มื้อนี้ก็ให้ลูกๆเป็นมือกล้องให้พี่น้อง
ถ่ายไว้ไหนมิน ถ่าย มาคนข่าวช่วยกันมิน มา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  มาคนข่าวคนข่าว
กินแล้ว
คนข่าวพี่น้องโอ้ยครึ้มอยู่สงสัยฝนที่ห้ามอีกอยู่มื้อแรงนี่ ยังแห้งบ่พักกันได้ มา โอ้ยกินได้ขนมนะ เออ แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็สิฟ้าวๆรีบๆแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งมาก็ย้านฝนตกใส่อีก คือฝอยๆอยู่ได้ฝนก็ได้
พอพอยุบก่อน ยุบอ่าเขา เขาเขาเขา ข้าวข้าวเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าครึ้มฝนเดี๋ยวฝนจะตกอีก เป็นจังใดเนาะบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ แต่ว่าอยู่ทางกรุงเทพบ่ได้ตกแต่พี่น้องไอ้เมื่อก่อน
เพราะว่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางนั้น คือว่าอ้ายฮักหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ มิ่นมาบอกเนาะ ฝนบ่ได้ตกแดดแรงแรง ร้อนก็ร้อนว่าซั้น คือฝนนี่ก็ตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้องเอ้ย มืดมาเลยก็แม่นตกแล้วได้ยามนี่พี่น้องเอ้ย บ่มีเสียงฟ้าร้องฟ้าดังตกง่ายอีหลีพี่น้องเอ้ย อะ อะ อันนี้ก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ อ่า เพิ่นสิตกยามใดก็ เฮาก็บ่ต้องซีเรียสพี่น้องเอ้ย เฮามีแต่ช่วงนี้ก็มีแต่เร่งมือให้วิดฟ้าวิดฝนพี่น้องเนาะ ซั้นก็สิเปียกอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่มีแดดเลยมื้อนี้ก็ได้
เทียนโบ
มินตาอย่าสอเอื้อยเด้อลูก ให้เอื้อยถ่ายคลิปให้พ่อ ก็แม่มินตาเพิ่นก็มัดข้าวอยู่ลุ่มพู้นพี่น้องเอ้ย ขนข้าวกับลูกๆมื้อนี้ ก็เลยช้าแหน่
นักพี่น้องเอ้ย นักข่าวตื้นด้วยนักข่าวซุ่มเพราะว่ามันบ่แอกครับ เพราะว่าสองสามคืนแล้วพี่น้อง โอ้มีฮอตเบ็ดอันนี้ เบ็ดกบ
อืม มันก็สอนกู
อ่าอย่าหยอกกันลูกไปขึ้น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 พากันขึ้นไปพุ่นแหละเถียงพู้น ทาง เอานะก็สิกลับรถก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ อ่าลงไปเอาต่ออยู่ทางแม่มินตาเพิ่นมัดถ่าอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย มีอีกไร่หนึ่งใหญ่อยู่ทางลุ่มพู้นแหละ อันนี้ก็สิเป็นนาโนนใกล้ๆเถียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่า สี่ห้าไร่น้อยพี่น้องเอ้ยก็สิได้เอาขึ้นไปไว้อยู่ทางลานอยู่ตารางเถียงพู้นแหละ ก็สิได้ลงไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งอยู่ทางแม่มินตาเพิ่นมัดถ่าอยู่ตอนนี้ก็ได้ ค่ำแล้ว
สบายดี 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 บ๊ายบาย จบละ สบายดี สบายดี เอาไหม เอาไหม สบายดีไหม สบาย
โดยตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเดินเถียงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็สิเข้ามาประตูคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็สิได้หนตูด หรือว่าถอยก้นเข้ามา อ่าเอาข้าวลงไว้อยู่ตารางเฮานี่แหละเนาะ เพราะว่าย้านฝนห่ำพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนนี่แห้งพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้นี่ยังบ่แน่คือกันเด้อ อ่าโอเค ก็สิได้ อ่าขนข้าวเมียนซะก่อนบาดนี้
โอ้เล่นขนาดพี่น้องแต่เมื่อยๆในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฟ้าวน้ำฟ้าน้ำฝน ทำบ่ฟ้าวก็ยันมันเปียกอีก เพราะว่าหลายมื้อหลายคืนแล้ว ลุยเป็นลุยเลยมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าพายุสิมาอีกต่อเนื่องเลยพี่น้องเลยช่วงนี้ ประมาณนี้แหละพี่น้องเข่าก็เต็มตารางแล้ว ใกล้สิบ่มีวางไว้แล้ว นี่เลยก็ ชนผลไว้ก่อนตอนนี้ ที่เกิดอิหยังขึ้นยังบ่ฮู้พี่น้องเลย แต่ว่าชนอ่าตารางไว้ก่อน มื้อนี้นะลุงเพิ่นปั่นได้มื้อนี้ บ่ฮู้ว่าได้จักซิกแล้ว แล้วกับเกี่ยวบ่ทันแล้วแต่ว่าปั่นก่อน มันบ่มีวางไว้เด้ ชาวไร่ชาวนานี่ก็ โอ้เวียกหนักพี่น้องเอ้ย
ก็สิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้เนาะ ก็สู้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ข้าวนะพี่น้องเอ้ย ข้าวก็จนเหี้ย โอ้หนักข้าวเปียก แต่แต่ว่าหมากแห้งอยู่เด้ เครื่องเป็นยังชุ่มๆอยู่เด้ มักคักปานหยังพี่น้องเอ้ย นอนกลางคืนหอมตรวจตรวจเข้าไหม ใส่ได้ตอกมัด มัดบ่เบิดพี่น้องเลยฮุบขึ้นมาเลย มัดบ่มุดฮุบขึ้นมาเลย หลง มัดฟ้าวโพด ก็เลยตากาย ที่แรกก็ว่าอยากปั่นอยู่พี่น้อง หนึ่งมากก็ยังบ่ได้เตรียมอีหยัง เป็นอาหารการกินหรือว่ากระสอบเฮาก็ยังบ่ทันได้ไปซื้อ
เฮ้ย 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 อ่ะบาดนี้เรียบร้อยลงมาเอาต่อพี่น้องไอ้แม่มินตาผู้ มัดถ่าอยู่ ลุยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลุยน้ำลุยโคลนให้หน้ากะน้ำอังเลยฝนตก ถือว่าตก แป๊บเดียวนี่มีน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าดินยังซุ่มอยู่ตอน
แต่ใครอยู่แต่เก่าหาบเอาเนาะ
ว่าสิแล้วนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยหาบเพื่อสิขึ้นฮอดนี่ก็บ่แม่นใกล้เด้ไร่นากับเถียงนี่ก็ได้กับลานเฮานี่ก็ แต่บัดนี้เอารถมาแก่เอาเนี่ยรถเดียวก็คุ้มค่าเลยพี่น้อง อ่าถ้าให้บ่ใหญ่นี่ก็รถเดียวเลยแล้ว
น้ำลายครับถึงได้เพราะ
เร่งเป็นเร่งพี่น้องเอ้ยคาแล้วบาดทีนี้เอ้าบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดน้อบาด เร่งก็บ่ขึ้น ติดขี้ตมพี่น้องเอ้ยคาแล้วบัดนี้เร่งอย่างเดียวบาด มามาพี่น้องมายู่ซอยข้อยแหน่เด้อบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิขึ้นบัดนี้รถเป่าก็คา นักน้องมินตาบ่น้อ อู้พี่น้องเอ้ยมันโล่มแรงพี่น้องเอ้ยถอยก็ถอยบ่ได้มันลื่นขึ้นคันนาบ่ได้ลื่นหญ้าลื่นหัวหญ้า ฮู้บาดนี้คักบาดนี้ จั่งใดน้อบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย ตายคักข้อย ไปก็บ่ไปถอยก็บ่ถอยบาดนี้ อู้ยควันขับที่บาดนี้ <laughs> ตายรถกู เอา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 บาดนี้อุดยุงยามมื้อแลงบาดนี้อึบอึบอึบฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> อู้ เหยียบพี่น้องเอาเหยียบเต็มที่เอามีเท่าไรเล็งให้หมดสุดคันเล็งเอาแน่จังใดแท้เฮาบ่ อยู่บ่ ของแท้ คูบูต้ามาเป็นมีกเป็นหมอกควันขับที่พี่น้องเอ้ย
ต่อก็บ่ลงมาได้เสีย
อ๋อตอบร้อยหนึ่งเบิดเฉยบ่
หมดแล้ว
ผมข่าวก็บ่ฮอดร้อยพอ
ต่อคือสร้างนี่มันก็ได้ฮอดร้อยฮอดพันนะต่อนี่กำน้อยๆนึง
มาคนมาคนสิมา
ตอกกะเบิดพอตอกพี่น้องเอ้ยบานคำกะคำมาฟ้าวกะฟ้าวใจฮ้อนบาดทีนี้ คือสิบ่แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตายแย่ข่อย ก็สิไปมัดช่วยทั้งแม่มิตาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบาดทีนี้ ลาก็มัดผู้เดียวแต่ดนแล้ว ตอกก็ว่า บ่พอพี่น้องเอ้ย
เต้นได้ปะ
ตกมาข้าวอยู่ป่า
อ๋อตอบว่าไงโอ้ย มันคอ ว่ามาถูกไปฮอดจ้ะ ว่าสิแล้วได้แม่นมัน
มา มันก็จะไม่
บอกเอากูบะถ่ายปิดกัน
อย่าสออย่าสอเด้อแม่นี่เด้อทำเด้อ
มันก็จะไม่
สักหน่อยอยู่ อยู่ทงภูน่ะทงนะ มาโลด
อย่ามาเกี้ย
ใจก่อนนะ
เล่นกับหม้อได้รถของโรงงานสิมอ นักเป็ดนักเข่ากันเลย ไอ้กูนักหมากเว้ย
แล้วเอาโลดเอาโลด จกเอาเลย เออเออ เอากระจกอันนั้นแหละ